คุณผู้ชมครับ Realme กำลังจะทำการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะครับเร็วๆวันนี้แหละวัน2วันนี้นะครับนั่นก็คือรุ่น realme 7 Pro นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมจะเอาข้อมูลบางอย่างที่ทาง Realme ได้อนุญาตให้ผมเปิดเผยได้นะครับมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อนถือเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวไม่ใช่คลิปแกะกล่องนะครับอันดับแรกผมให้ดูกล่องตัวจริงของ realme 7 Pro ก่อนเลยนี่อ้าวมีตัวจริงแล้วเนี่ยแล้วทำไมไม่รีวิวเลยล่ะยังครับเขายังไม่ให้รีวิวนะฮะก็เนี่ยเพิ่งได้มามันมาเลยนะครับทำคลิปให้ดูก่อนนะครับกล่อง realme 7 Pro จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วตัวจริงก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็นไงสวยไหมฮะให้ดูรูปทรงให้ดูดีไซน์กันก่อนนะครับฝาหลังออกมาถูกใจผมอีกแล้วช่วงนี้นะต้องขอขอบคุณหลายๆค่ายหลายๆยี่ห้อเลยนะครับที่หันมาเปลี่ยนเทรนด์นะครับในการออกแบบฝาหลังโทรศัพท์มือถือให้เป็นแบบผิวด้านมันจะได้เลิกแบบสะท้อนหรือว่าลายนิ้วมือเยอะๆสักทีหนึ่งนะครับโอ้ขอบพระคุณมากเลยนะฮะถือว่ากราบเลยดีกว่าฝาหลังของ
Okay.
realme 7 Pro นะครับนอกจากผิวด้านแล้วนะครับลวดลายแสงสะท้อนที่ออกแบบมาจากด้านหลังเนี่ยก็สวยงามดีนะครับเขาจะแบ่งออกเป็น2ส่วนครับนะฮะก็คือเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนแคบๆนะฮะแล้วมีโลโก้ Realme อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนใหญ่2มุมเนี่ยมันจะสะท้อนซึ่งกันและกันเหมือนเป็น mirror นะถ้าลายฝั่งนี้สะท้อนเฉียงมาทางนี้ฝั่งนี้ก็จะเฉียงขึ้นมาทางนี้นี่มันจะตรงกันข้ามกันคล้ายๆกับแผ่นซีดีครับเวลาแผ่นซีดีมันเงาสะท้อนเนี่ยมันจะ cross กันไป cross กันมาแบบเดียวกันเลยเขาก็เลยตั้งชื่อดีไซน์นี้ว่า Mirror นี่และสีนี้ก็คือ Mirror Blue นี่เป็นไงสวยมากๆเลยนะครับจุดเด่นที่เด่นที่สุดของ realme 7 Pro ตัวนี้นะครับที่ทาง Realme อนุญาตให้ผมเปิดเผยได้ก็คือ Super Dart Charge 65 วัตต์นี่คือระบบชาร์จเร็วที่มีกำลังไฟสูงถึง 65 วัตต์ครับคุณผู้ชมให้มาในมือถือรุ่นนี้ปกติแล้วระบบชาร์จที่มีกำลังไฟสูงขนาดนี้นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะใส่มาในรุ่นแบบระดับเรือธงเลยนะโอ้โหแบบว่า 20,000 กว่าๆขึ้นไปนี่ใส่เข้ามาในรุ่น realme 7 Pro ซึ่งตัวนี้นะให้ผมเดาราคานะผมยังไม่รู้เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวก็น่าจะประมาณหมื่นต้นๆแหละนะฮะไม่เกินนี้หรอกแต่ใส่มาให้ 65 วัตต์เลยโอ้โหสุดยอดมากๆพอใช้กับแบตเตอรี่ที่อยู่ในนี้นะครับ 4,500 มิลลิแอมป์เนี่ย 65 วัตต์สามารถชาร์จแบต 4,500 มิลลิแอมป์นี้ได้ภายในเวลา 34 นาทีโอ้โห คุณผู้ชมชาร์จเร็วมากๆเลยนี่ถ้าชาร์จแค่ 12 นาทีนะจะได้0ถึง50 ได้ 50% สุดยอดมากๆนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับเขาใส่เซ็นเซอร์ดูแลเรื่องของการชาร์จเนี่ยไม่ให้เครื่องร้อนนะครับแล้วก็ทำให้ระบบการชาร์จเนี่ยปลอดภัยใส่เซ็นเซอร์เข้าไปถึง 10 จุดด้วยกันสบายหายห่วงเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เด่นมากๆนะครับทาง Realme บอกมาว่า realme 7 Pro เนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐานจาก TÜV Rheinland ด้วยคุณผู้ชมรู้จักบริษัทนี้ไหมครับ TÜV Rheinland เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ออกแบบมาเป็นแบบตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพการผลิตของหลายๆบริษัทนะบริษัทไหนที่เข้าเกณฑ์ของเขาเนี่ยเขาก็จะให้ตรารับรองมานะครับซึ่ง realme 7 Pro ตัวนี้เนี่ยได้รับการรับรองจาก TÜV Rheinland ครับ มีการตรวจสอบส่วนสำคัญ 22 จุด และส่วนอื่นๆอีก 38 จุด รวมๆแล้วเนี่ยถือว่าได้มาตรฐานในการผลิตที่มีคุณภาพดีมากๆ TÜV Rheinland ก็เลยให้ตรารับรองมาเลยครับว่า นี่คือสมาร์ทโฟนที่จะสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภคได้ดีตัวหนึ่งเลยในท้องตลาดเลยทีเดียว โอ้โห สุดยอดครับ รอดูนะครับถึงวันเปิดตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวเต็ม แล้วก็ใส่รายละเอียดมาให้หมดเลย วันนี้เขาอนุญาตให้บอกแค่นี้ คลิปนี้เนี่ยไม่เรียกว่าแกะกล่องนะครับ เพราะว่าเราเอามาจากกล่องแล้ว เราก็เลยไม่เรียกว่าแกะกล่อง รอดูคลิปรีวิวเต็มกันนะครับ